ทุกเด้อใจเอ่ยนะหัวอกคนเป็นแม่คร่ำครวญฝากข้อความมาทางยายจ๋าถึงลูกๆที่บ่เคยห่วงใยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายจ๋าขอมาหยิบยกเนาะ วิดีโอคอมเมนต์นี้นะคะจากหัวอกคนเป็นแม่ ที่ไม่เคยหวังอะไรจากลูกและโดนลูกทอดทิ้งนะคะลูกทำให้เจ็บปวดเนาะแล้วก็ห่างหายไปเลยทำให้แม่คิดฮอดนะคะเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวของคุณเนาะ แต่ในความรู้สึกนะคะในช่องของยายจ๋า หลายๆวิดีโอที่มันเกิดขึ้นมันเป็นวิดีโอเกี่ยวกับแม่นะคะความละเอียดอ่อนความเจ็บปวดยายจ๋าเข้าใจคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยนะคะในมุมมองว่า มันเป็นเรื่องของครอบครัวมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเอามาวิพากษ์วิจารณ์นะคะแต่ว่า สำหรับยายจ๋าเนี่ยขออนุญาตใช้คำว่ามาเล่าสู่กันฟังในความรู้สึกหัวอกคนเป็นลูกที่ ทำงานหาเงินที่มีผัวฝรั่งแล้วเกิดสภาพที่เจอไม่ว่าเรื่องพี่เรื่องน้องคำว่าเงินเงินทองทองเราไม่ได้เสียดายนะคะ แต่เราให้ไปน่ะ เนาะ คุณไม่เห็นคุณค่าคุณก็ทำร้ายแล้วก็สร้างความรู้สึกเจ็บปวดจนเขาต้องตัดใจ วาง ปัญหาเหล่านั้นนะคะแต่นี่มาหันมามองในหัวอกฝ่ายของแม่ ที่ไม่ได้ความ ดูแลและใส่ใจของลูกเลยเนาะแม่เป็นคนหนึ่งนะคะที่ เฝ้ารับชมวิดีโอของ ยายจ๋าช่องยายจ๋ามาตลอดนะคะความรู้สึกเจ็บปวดของแม่ เห็น ลูกๆที่ดูแลใส่ใจพ่อแม่แล้วพ่อแม่สร้างปัญหาให้กับลูกโอ้มันเยอะมากมายเลยเจ็บปวดมากๆสำหรับที่หัวอกคนเป็นแม่คนหนึ่งที่ไม่ได้รับ แม่เข้าใจนะการที่มาเล่าสู่กันฟังเปิดโลกกว้างให้ได้เห็นแบบนี้มันก็ดีนะคะช่องยายจ๋าถือว่าเป็นช่องหนึ่ง ในมุมมองของแม่ถือว่าเป็นช่องหนึ่งที่เปิดความเป็นจริงนะสภาพความเป็นจริงลูกอยู่ยังไงกินยังไงนะคะ รับผิดชอบขนาดไหนนั่นคุณเป็นคนโชคดีมากๆที่คุณได้รับจากลูกนะคะสำหรับตัวฉันเป็นแม่คนหนึ่งที่ไม่ได้รับส่วนนี้เลยนะคะลูกของฉัน สองคนนะคะคนหนึ่งอยู่เมืองไทยเขาก็มีครอบครัวถือว่าฐานะดีเลยแต่นะคะคือครอบครัวของเขาเขาไม่ได้มาใส่ใจไม่ได้โทรถามไถ่หายกันไปเลยอีกคนนึงเป็นผู้หญิง ได้ผัวฝรั่งมานะคะก็เป็น10 ปีตอน3 ปีแรกเขาก็เข้ามาอยู่เนาะ ก็ได้ช่วยเหลือไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะแต่ เราก็ขอบคุณเนาะได้ช่วยเหลือขั้น3 ปีแรกแต่ไม่รู้ยังไงอะไรเกิดขึ้น ลูกสาวเขาก็หายไปเลยนะคะไม่มีการติดต่อคือภาพที่เงียบแม่ก็คิดถึงอยากให้ลูกกลับมาถ้าฝากผ่านบ้านยายจ๋าได้นะคะก็ขอให้ ลูกสาวได้รู้ไว้ว่าแม่คนนี้ยังรอ ยังรอนะคะไม่ได้รอหวังที่ลูก กลับมาเพื่อที่จะให้เงินให้ทองแต่รอกลับมาหวังได้เห็นหน้าบ้าง ได้เป็นกำลังใจบ้างได้คุยบ้างความรู้สึกลูกหายไปเป็น10 กว่าปีเนาะ บางครั้งก็มานั่งคิดนั่งมอง เราเป็นแม่ไม่ดีเหรอทำไมลูกถึงได้ปล่อยวางขนาดนี้นะอันนี้คือข้อแรกในหัวใจพูดแล้วก็แป้วร้องไห้จ่าเอ้ยนะ สอง หรือว่าลูกไปตกระกำลำบากเพราะมาฟังคลิปวิดีโอยายจ๋าเมียฝรั่ง ตกระกำลำบากก็เยอะนะคะหรือเปล่านะวันนี้มานั่งทบทวนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีตรงนี้ไม่ได้เคยคิดถึงมุมนี้คิดเพียงแค่ว่าเนอกชีวิตเขาคงอยู่ดีสบายชีวิตเขาเนาะ ไม่ห่วงนะคะก็เพียงแอบน้อยใจนิดๆว่ามีลูกได้ผัวฝรั่งจริงๆกับเขาเหมือนกันกับเขาแต่ไม่เคยได้รับสิ่งนั้น จากลูกเลยนะคะถามกับลูกชายนานๆคุยทีพอคุยเขาก็ใส่อารมณ์ ไม่ว่าง ไม่มีเวลาครอบครัวเขาก็สำคัญนะแม่ก็ตัวคนเดียวพ่อก็แยกกันไปตั้งนานแล้ว ในความรู้สึกตอนนี้ก็67 ปีนะ67 ปี เนาะก็หวังว่าก่อนจะตายคงจะได้เห็นหน้าลูกบ้างนะคะถ้าลูกคิดและคำนวณหรือยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตกระกำลำบากยังไงก็เนาะ มาคุยกับแม่บ้างว่างั้นนะคะ ห่างไป10 กว่าปีหายต่อม คิดถึงนะแม่คิดถึงนะคะอย่าคิดว่าแม่เป็นตัวภาระเลยเพราะว่าแม่ก็ไม่เคยที่จะร้องขออะไรในชีวิตเนาะ วันนี้มาเปิดใจก็ดีใจกับแม่ๆทุกคนรักษาความรู้สึกนี้ไว้ถ้าคุณยังมีลูกอยู่ให้รักษานะคะสำหรับแม่หัวอกแม่หวังสักวัน ที่จะได้เห็นหน้าลูกหน้าหลานนะเข้ามาหาบ้างหรือโทรมาหาบ้างแค่นี้จริงๆแต่ปัจจุบันนี้ก็หาเช้ากินค่ำอยู่คนเดียวถามว่าลำบากไหมมันก็มีกินนะเพราะแค่กินแค่อยู่ตัวคนเดียวบ้านนอกนะคะ เสียเพียงแค่ความรู้สึกว่าถ้าวันนึงน็อกวันนึงป่วยวันนึงงอมฉันคงนอนตายอยู่คนเดียวไม่มีใครมาสนใจพอนึกถึงความรู้สึกตรงนี้ก็น้ำตาไหลนะน้ำตาไหลตักบาตรไหว้พระทำบุญอธิษฐานเสมอว่าถ้าถึงวันตายก็ขอให้ตายไปอย่างเงียบๆนะ จะไม่เป็นภาระของใคร เนาะในเมื่อเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาก็ไม่รู้จะไปติดต่อเขาในทางไหนแม่ก็แก่แล้ว เนาะแล้วชาวบ้านชาวเมืองเขาก็พูดกระทบกระทั่งเสมอว่าโอ้ยแย่จังเนาะลูกมึงอย่างนั้นอย่างนี้แต่แม่ก็ไม่เคยแช่งด่าลูกตามหลัง เพียงหวังแค่ ก่อนถึงวันตายให้เขาได้กลับมาหรือได้เห็นหน้าเขาก่อนตายแม่ก็คงตายตาหลับจ่าเอ้ยว่าซานฟังนะคะในความรู้สึกตรงนี้เนาะในมุมมองของยายจ๋านะคะขอบอกเลยว่าการที่เราทอดทิ้งพระในบ้านเนาะชีวิตเราไม่รู้หรอกในเรื่องนี้เคสนี้นะคะว่าสำหรับลูกสาวเนี่ยยังอยู่หรือเป็นยังไงมีปัญหาอะไรนะคะถ้าใครได้เข้าเนาะ เปรียบเทียบไม่ขอเอ่ยชื่อใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้ามีความรู้สึกว่า ทิ้ง แม่มาเมื่อก่อนอาจจะมีความเจ็บปวดในมุมที่ยายจ๋าก็ไม่รู้เช่นกันในระหว่างคุณแต่วันนี้แม่แก่เฒ่าแล้วแม่ไม่มีใครนะคะขอหวังแค่เห็นหน้าหรือหวังได้เป็นกำลังใจก็ให้นึกถึงเด้อนะคะให้นึกถึงเนาะความรู้สึกตรงนี้ยายจ๋าก็เห็นใจฝ่ายแม่ทางเมืองไทยเช่นกันในความรู้สึกที่ได้เจอแม่ที่ดีๆแม่ที่ห่วงใยลูกแม่ที่ไม่เคยเรียกร้อง สิ่งใดแต่ทำไมถึงโดนทิ้งมันคงเป็นเวรเป็นกรรมเนาะมาแตกต่างกันอย่างที่ว่านะคะบางคนเวรกรรมมาในคาบของลูกบางคนเวรกรรมมาในคาบของพ่อแม่เราก็ไม่รู้ว่าระหว่างเขาพ่อแม่เขาเกิดอะไรขึ้นถึงได้เลิกลาหรือไม่ห่วงใยขนาดนั้นเนาะก็ฝากถึงนะคะวันนี้เอาจริงชีวิตคำว่าทำดีกับพ่อแม่ เจริญเสมอยายจ๋าก็ยังเชื่อในสิ่งนี้นะคะไม่ทิ้งพ่อแม่ความดีจะมาตอบแทนในทางอื่นเสมอนะคะเพียงแค่เราดูแล ทดแทนคุณให้มันพอดีในระบบที่เราทำได้ไม่เบียดเบียนไม่ทำให้เราเดือดร้อนและเราก็จะมีความสุขและสิ่งที่เราทำดีกับพ่อแม่บอกเลยว่าถึงแม้จะไม่ได้รับคำตอบแทนด้วยคำดีๆแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำดีมันจะผิดและแตกต่างกันมากๆกับเคสที่เราไม่ได้ทำ นะคะมันจะมีแผลอยู่ในใจเพียงแค่คุณ เอาออกมาพูดไม่ได้หรือคุณอาจจะเจ็บปวดในครั้งสุดท้ายที่ตัดใจไปนะคะแต่มันก็เนิ่นนานผ่านมาตั้ง10 กว่าปีแล้วเนาะ ถ้าหันได้หันนะคะขอโทษกันวันนี้ตอนยังไม่ตาย มันน่าจะดีกว่า กลับไปเคาะโลงแล้วบอกว่าขอโทษนะทำไมต้องหนีลูกไป ลูกยังไม่ได้ขอโทษเลยนะคะกอดกันวันนี้ขอโทษกันวันนี้เนาะให้มีพลังเติมความรู้สึก ดีๆแล้วก็ลบล้างความเจ็บปวดในหัวใจทั้งสองฝ่ายให้กันและกันนะคะพี่น้องขาเนาะจริงๆเคสนี้ก็สงสารแม่ยายจ๋าก็ฝากแม่ๆนะคะทุกคนที่โดนลูกทุดทอดทิ้งหรือลูกทำร้ายความรู้สึกก็ขอให้เข้มแข็ง ให้คิดซะว่าบุญวาสนาเราเลี้ยงเขามาโตแล้วเนาะถึงเวลาเขาก็โบกบินสู้ชีวิตของเขาไปเราไม่มีอะไรจะให้เขาชีวิตเขาก็ต้องสู้ชีวิตเขาก็ต้องรับผิดชอบมันอาจจะหนักหนาชนิดที่ว่าหันหน้ามาหาเราไม่ได้ เขาก็เลยเป็นแบบนี้นะ ขอบคุณตัวเองนะคะคุณแม่ขานะคะคุณแม่เก่งแล้วที่เลี้ยงลูกมาจนโตเนาะคนที่มีโอกาสส่งเสียให้ลูกได้เรียนได้มีอนาคตก็ ทำเต็มที่ในหน้าที่ของแม่เช่นกันเนาะวันนี้เราไม่ได้คำตอบแทนสิ่งตอบแทนจากลูกๆเราก็ต้องลุกขึ้นมารักษากายรักษาใจเนาะเข้าวัดฟังธรรมะนะคะเพื่อบำรุง หัวใจเราให้อยู่ ต่อไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรายิ่งถ้าลูกไม่เห็นค่าในตัวเราเรายิ่งต้องรักตัวเองให้มากขึ้นนะกอดตัวเองแน่นๆแล้วบอกว่าเราเก่งนะ เราให้ชีวิตเขาแล้วเราไม่ใช่เจ้าชีวิต ถ้าเขาไม่หันมาเติมเสริมทดแทนก็ถือว่าเป็นกรรม ที่เราต้องชดใช้เขาหมดกรรมเขาถึงได้จากเราไปโดยที่ไม่ห่วงหาอาทรนะคะเนาะนี่คือพลังหนึ่งที่อยากให้แม่ๆรักตัวเองทุกถ้อยคำนะคะในบ้านยายจ๋าถึงพูดจะเกี่ยวกับแม่กับลูกเนาะมันมีความเจ็บระหว่างสองคนนะคะระหว่างสองคนระหว่างครอบครัวที่ไม่เปิดใจซึ่งกันและกันเจ็บเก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 ็บแล้วดีดปั้งตัด แต่ยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคนมีเรื่องค้างคาใจ เจ็บปวดในหัวใจยายจ๋าอยากให้ปลดปล่อยตรงนี้ก็คือหันหน้าเข้าหากันถ้ามีโอกาสพูดนะบางแม่นะบางท่านพูดไม่ได้อันเนี้ยลูกก็ต้องตัดใจวางจนถึง วาระ เจ็บป่วยแล้วเราค่อยดูแลอีกทีนะคะเนาะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยแม่ๆถ้าพูดแล้ว มันทำให้เจ็บปวดมันทำให้โดนใจทำให้เสียใจยายจ๋าก็ขอโทษไว้ณที่นี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจทุกฝ่ายเนาะ ให้มีความรักความห่วงใยให้นึกถึงสิ่งดีๆที่มีต่อกันนะคะยามเราทุกข์เรายากยามเราไม่มีอะไรทำไมเรารักกันทำไมพ่อแม่รักลูกอุ้มลูกมาจนโตพอสุดท้ายมีเงินมีทองมีปัญหามีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาทำไมความรักความผูกพันเหล่านั้นมันหายไป เนาะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรลองถอยหลังนะคะเนาะนึกหลับตาแล้วนึกย้อนมาเลยว่าลองถอยหลังแม้กระทั่งลูกสาวทั้งแม่พี่น้องทุกๆคนยามเด็กเรามีพริกกินพริกเรามีเกลือกินเกลือเรามีข้าวหม้อเดียวกินด้วยกันเติบโตมาด้วยกันแต่ตอนนี้พอเริ่มโตมีคำว่าผลพลอยได้มีเงินทองที่ได้รับทำไมห่างหายความรักที่ผูกพันมาตั้งแต่เด็กยายจ๋าขอฝากถามหน่อยนะคะลองถอยหลังคนละก้าวทุกคน ว่าฉันเป็นพี่นะ คนนี้เป็นน้องนะคนนี้เป็นพ่อนะเป็นแม่นะอ่ะ แล้วนึกย้อนความรู้สึกทำไมมันถึงเกิดขึ้นในวันนี้เพื่อที่จะกอดครอบครัวของเรากลับมานะ มารักกันดังเดิมมาช่วยอุดหนุนจุนเจือกันดังเดิมมาให้กำลังใจกันยังดังเดิมเห็นคุณค่า ตามสถานะของครอบครัวดังเดิมเหมือนวัยเรายังเด็กเนาะเป็นน้องก็ต้องเคารพพี่นะคะพี่ก็ต้องสั่งสอนน้องนะคะเนาะเป็นลูกก็ต้องเคารพพ่อแม่นะเทิดทูนไว้บนหัว บุญคุณทดแทนคุณอันเนี้ยมันอยู่ในหัวใจในสายเลือดนะคะยายจ๋าก็อยากฝากว่าลืมไปได้ยังไงนะอันนี้คิดถึงลูกที่ คำว่าไม่ใส่ใจและดูแลแต่ส่วนลูกที่โดน ให้ความรักด้วยกันซื้อความสบายให้พ่อแม่แล้วโดนตีกลับมาก็อยากฝากว่าเราก็ต้องการความรักความห่วงใยเช่นกันต่างคนต่างร้องขอต่างคนต่างเรียกร้องต่างคนต่างหวัง เพราะฉะนั้นความหวังนี้จะกลับมาดีไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าทุกคนไม่หันหน้าเข้าหากันจริงๆเนาะยายจ๋าก็ขอบคุณแม่ๆขอบคุณทุกเรื่องราวนะขอบคุณเมียฝรั่งที่เอาเรื่องราวมาเป็นประสบการณ์ตรงนี้เนาะถ้า บ้านนี้เป็นสื่อต่อ เปิดความดีหรือเปิดสิ่งให้ครอบครัวได้หันหน้าเข้ามาปรับทุกข์ปรับโศกกันได้นะก็คงจะเป็นบุญใหญ่หลวงของยายจ๋าเนาะ นะคะถ้าใครทำได้มีเคสที่หันหน้าเข้าหาใจหากันได้พูดคุยกันได้ก็มาฝากส่งเป็นพลังกำลังใจให้ยายจ๋าได้เด้อยายจ๋าคือจะปลื้มและภูมิใจในเคสที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่บอบบางเป็นเรื่องครอบครัวที่ไม่ควรพูดถ้าพูดถึงท่านต้นแต่ถ้ามุมมองสิ่งเจ็บปวดถ้าเรามองว่าพูดออกมาเพื่อให้เขาได้รู้สึกบ้างให้เขาได้คิดให้เขาได้พินิจพิจารณาบ้างอันนี้ก็ไม่ผิดเช่นกันนะเนาะแล้วแต่คนที่จะเลือกคนที่มองว่าผิดยังไงมันก็ผิดวันยันค่ำแต่ถ้าคนที่มองเข้าใจว่าบ้านยายจ๋าเป็นบ้านปลดทุกข์ปลดโศกเป็นบ้านเมียฝรั่งพูดคุยก็ขอบคุณไว้นะที่นี้นะคะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอกอดแม่ๆเนาะขอให้ลูกสาวหวนกลับมาขอให้ทุกคนเข้าใจนะคะแล้วก็อภัยให้กันและกันค่ะสวัสดีค่ะฝรั่งเฮ็ดอย่างเนาะเบิงเด้อขยันจัง คึมๆเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกนะคะแต่ว่าก็เย็นอยู่เนาะไม่ร้อน อันนู้นก็สนั่นหวั่นไหว วันเสาร์ที่1วันแห่งความโชคดีของพี่ๆน้องๆมีใครโชคดีบ้างเนาะ